สามการไฟฟ้าจัดการประชุมคณะกรรมการปรับปรุงความเชื่อถือได้ของระบบไฟฟ้า เมื่อวันที่ สี่ กันยายนที่ผ่านมา คณะกรรมการปรับปรุงความเชื่อถือได้ของระบบไฟฟ้า ได้จัดการประชุมครั้งที่ สามสิบเก้า ณ ห้องประชุมชั้น ยี่สิบเอ็ด อาคาร แอล อี ดี สำนักงานใหญ่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค โดยมีนายธนาพุทธรังสี รองผู้ว่าการระบบส่งการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย นายชาญชัยบัณฑิตสวภาค รองผู้ว่าการควบคุมระบบไฟฟ้าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค และนายมนตรีพานิชกิจ ผู้ช่วยผู้ว่าบริการระบบจำหน่ายการไฟฟ้านครหลวง เป็นประธานการประชุม ทั้งนี้การประชุมดังกล่าวเป็นความร่วมมือของสามการไฟฟ้า เพื่อให้เกิดการทำงานร่วมกันอย่างบูรณาการ ทำให้การบริการด้านไฟฟ้าเกิดประสิทธิภาพสูงสุด สร้างความมั่นคงเชื่อถือได้ของระบบไฟฟ้า ซึ่งมีความสำคัญต่อการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศ และยังเป็นการรองรับการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในอนาคตอันใกล้อีกด้วย